ปลาดุกทอดน้ำปลาครับน้ำตาลปี๊บครับ ละลายไปก่อน สักช้อน ช้อนหน่อยๆอ่ะ ซีอิ๊วขาว ไปเลยครับ พอโต เมกะเชฟครับน้ำปลาครับ ช้อนเต็มๆครับช้อนเป็นพูน กดให้ละลาย โอเค ชิมรสชาตินิดนึง อร่อย เสร็จแล้วก็นี่ครับ ปลาดุกครับ เอาน้ำราดไปเลยครับ ชิมรสชาติออก หวานๆเค็มๆนะฮะ เค็มนิดนึงหวานนิดนึงครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ ดุก ทอดราดน้ำปลา ฝากกดติดตามด้วยนะครับ